เอาละครับมาดูความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียนะครับเป็นข่าวที่น่ายินดีอีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Happy Friday ข่าวหลังสุดวันนี้ รัฐเปรักจัด เซลส์มิชชันและจับคู่ธุรกิจท่องเที่ยวที่หาดใหญ่เสริมความร่วมมือไทยมาเลเซีย เตรียมพร้อมสู่ปีท่องเที่ยวมาเลเซีย 2569 ทำกันล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับ Happy Friday วันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2518 นะครับณโรงแรมนิวซีซั่นอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา รัฐบาลรัฐเปรัก ผ่านสำนักงานการท่องเที่ยวเปรักเบอร์ฮาร์ดได้จัดกิจกรรมสัมมนาและประชุมจับคู่ธุรกิจ Sales Mission and Business Matching B2B เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว ระหว่างรัฐเปรักประเทศมาเลเซีย และจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมเมืองชายแดนของไทย ให้เป็นจุดหมายด้านการท่องเที่ยว สร้างโอกาสทางธุรกิจ และขยายเส้นทางการเดินทางระหว่างเปรักกับภาคใต้ของไทย เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ปีแห่งการท่องเที่ยวมาเลเซีย 2069 Visit Malaysia Year 2026 ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากท่านมูฮัมหมัดไซราชรีชะบินซากาเรีย เลขาธิการกองการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้แทน ท่านโลเซยี ประธานคณะกรรมการการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการลงทุน และพัฒนาพื้นที่พิเศษ รัฐบาลรัฐเปรัก เป็นประธานเปิดงาน โดยมีผู้ร่วมงานสำคัญได้แก่ นายอาซามุดดินบินอับดุลรอซัก รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวมาเลเซียณกรุงเทพมหานคร นางสาวนวพรชัวชมเกต ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานหาดใหญ่ นายทรงชัยมุ่งประสิทธิชัย นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา รวมถึงสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ตัวแทนภาคเอกชนด้านท่องเที่ยว และสื่อมวลชน สำหรับคณะผู้แทนจากรัฐเปรัก ประกอบด้วยผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหลายสาขา ได้แก่บริษัทนำเที่ยว เช่น Saint Nivel Tours Git Tours and Travel Arit Travel and Tours Karya Merdeka Travel and Tours Golden Century Tours and Travel สีมาจู Tours and Travel และ Thai Free Vacation สำหรับกลุ่มโรงแรมได้แก่โรงแรมวาร์อีโป โรงแรม Travel Lodge อีโป บูกิตเมราเลคทารีสอร์ทแล้วก็มาตาเปรักนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเช่นลาตากินจัง ทาสิกโจมินอีโป น้ำพุร้อนเฟลดาเรสซิเดนซ์สุไหงกลา และผู้ประกอบขอไปครับผู้สนับสนุนหลักนะครับ K Hub อีโป White Coffee ซึ่งมีชื่อเสียงในเมืองอีโปนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็นับเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว ระหว่างไทยมาเลเซีย ที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์นะครับส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ระหว่างผู้ประกอบการทั้งสองประเทศอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวนะครับนะฮะหลังจากที่มีการ ส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ทางด้านนะครับในส่วนของทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจแล้วต่อไปก็จะมีทางด้านการศึกษา ทางด้านการกีฬา ทางด้านโอ้โหอีกหลากหลายด้านเลยทีเดียวอุตสาหกรรมนะครับอย่างนี้เป็นต้นหลายๆคนก็อาจที่จะนะครับมองไม่ออกว่ารัฐเปรัคอะไรเป็นยังไงพอพูดถึงเมืองอีโป เส้นทางที่จะไปนะครับแคมรอนไฮแลนด์เส้นทางที่จะไปนะครับในส่วนของเกนติ้งก็จะรู้ทันทีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะแวะนะครับโอ้โหของเขาจะมีกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายทีเดียวเลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอาหารที่อร่อยๆเน้นในส่วนของอาหารจีนเป็นหลักนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ